เจ๊ครับเจ๊ เจ๊ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังเช็คเครื่องเอ่อเพื่อส่งให้ลูกค้าค่ะ วันนี้เราเอ่อกำลังลองเครื่องแล้วก็เช็คอุปกรณ์ว่าครบไหมที่ตัวเครื่องเนี่ยจะมีตัวบังคับเนี่ย คือตัวนี้นะคะ ตัวบังคับ ตัวนี้เป็นตัวรีโมทไร้สายไม่ได้ติดกับตัวเครื่องชุด ถอดนะคะ หัวถอดจะมีด้ามพายกับตัวบาร์ที่รองรับด้ามพายนะคะค่ะนี่คือหัวใส่ยางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการถอดยางกันก่อนนะคะ การถอดยางนี่คือหัวที่ใช้สำหรับถอดยางนะคะค่ะ ซึ่งหัว ถอดยางเนี่ยเราปรับให้สูงกว่าขอบกระขอบกระทะประมาณเหรียญสิบบาทแล้วนะคะ มันจะเป็นระยะ เหมาะที่ว่าเวลาจะงัดเข้างัดออกนะคะพอดี ต่อไปจะเป็นถอดของขอบด้านล่างนะคะ ยางออกเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะไปจะ เป็นการใส่ยางนะคะ นี่นี่คือการปาดยางด้านล่างก่อนนะคะ ด้านล่างเข้าแล้วต่อไปก็ปาดด้านบน ยางเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะใช้ง่ายค่ะ